สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชาวแฟนเพจ Facebook ของทาง Lion Bike ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่น GT นะคะ เป็นรถสามล้อไฟฟ้านะคะ เหมาะกับผู้สูงอายุแม่บ้านพ่อบ้านที่จะไปตลาดนะคะ แล้วก็คนพิการนะคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ารายละเอียดของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ อ่า วิธีใช้นะคะง่ายๆเลยก็คือ นี่เราก็ปิดกุญแจเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไฟสูงไฟต่ำ ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเปิดไฟของรถนะคะ ดันไปด้านนี้ริมสุดเลยจะปิดไฟด้านหน้ารถนะคะ ดันมาที่ตรงกลางจะเป็นปุ่มหรี่ไฟและด้านหน้าสุดนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ เรามาดูไฟข้างหน้ารถกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ดันปุ่มริมสุดนะคะ จะเป็นปิดไฟ ตรงกลางนะคะนี่คือไฟหรี่และดันไปริมสุดนี้ก็คือเปิดไฟนะคะ สว่างชัดเจนเลย แล้วจะมีไฟด้านหน้าด้วยเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ รูปทรงของ GT จะเป็นอย่างนี้ทรงสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะมาดูที่ปุ่มไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา เวลาเรากดไปฝั่งไหนมันก็จะมีเสียงนะคะ กดหยุดก็คือกดตรงกลางไปหนึ่งที และตรงนี้ปุ่มสีเหลืองๆก็คือแตรรถของเรานะคะ นี่ และรถของเราจะปรับระดับได้สามระดับเช่นเดียวกันนะคะ ช้าปานกลางเร็วนะคะ ปรับได้สามระดับเลย แล้วก็ปุ่มสองปุ่มนี้ปุ่ม D ปุ่ม R เป็นปุ่มปรับระดับรถนะคะ ปุ่ม D ก็คือเดินหน้า ส่วนเรากดไปที่ปุ่ม R ก็คือถอยหลัง ปุ่มถอยหลังจะมีเสียงนะคะ อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วก็มาดูนะคะ ด้านหลังรถกันค่ะ ท้ายรถนะคะ บิดกุญแจไปตรงท้ายรถเลย แล้วก็ดันขึ้น อย่างนี้นะคะ แบตเตอรี่ของรถจะอยู่ในตัวเครื่องอีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้นะคะจะสามารถใส่ของได้ ของที่มากับรถคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ เราจะมีให้ แล้วก็เป็นตัวที่ชาร์จของรถนะคะ นี่อันนี้ และเมื่อลูกค้านะคะไม่ใช้รถเป็นเวลานาน อย่าลืมนะคะมาปรับตรงนี้ให้ไปที่ออฟแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะนำกลับมาใช้งานใหม่อย่าลืมดันมาที่เดิมนะคะ คือดันมาฝั่งนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าไว้สำหรับพ่อค้าลูกค้านะคะ ไว้ใส่ของนะคะสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านของเรา ปิดกุญแจนะคะ แล้วก็ปิดคันเร่งไปได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานทั้งหมดของรุ่น GT นะคะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวล้วนหรือว่าสีแดงล้วนแล้วก็จะมีอีกหลายสีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่เพจหรือว่าจะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบต่อไปในคลิปหน้านะคะ